สวัสดีค่ะ เจอกับแม่เนียมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำตำถั่วใส่มะกอก ใส่มะกอกนะคะ ตำถั่วปลาร้าใส่มะกอก วันนี้จะใช้พริกแห้งกับพริกสดนะคะสองอย่าง รวมกัน ตำปลาร้าใส่มะกอก มาตำเลย ง่ายๆพริกกระเทียมลงไป ใช้พริกแห้งกับ พริกสดนะคะตำค่ะ เครื่องปรุงก็มีปลาร้าน้ำปลาผงชูรส น้ำตาลปี๊บ ถั่วฝักยาวเนี่ย เราไม่ต้องใช้เวลาตำนานนะคะเราก็ใช้ มีดหรือว่า สากเนี่ย ทุบทุบก่อนบุบก่อน มันจะได้ประหยัดเวลานะคะ เวลาเราตำเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่ใช้เวลามาก นะคะ พริกกับกระเทียมเสร็จแล้วก็บีบมะนาวจ้าเหมือนเดิม ใส่มะนาว ใส่มะนาวแล้วก็มะกอกนะคะมะกอกลงไป มะเขือเทศ มะเขือเทศ เอ่อน้ำตาลนะคะน้ำตาล ตาลไม่เยอะนะคะ เอาหนึ่งช้อนชา น้ำปลาร้า น้ำปลาหนึ่งทัพพี น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ชูรสนะคะชูรสหนึ่งช้อนชา ไม่เยอะค่ะ ตำเครื่องเลยค่ะ ตำเครื่องให้เข้ากัน อันนี้ตำถั่วนะคะ ชิมค่ะ ชิม เอาให้ถูกใจตัวเองนะคะ ของแม่เนียมพอแล้วแล้วก็เอาถั่วลงไป บุบถั่วก่อนนะคะถ้าใครไม่บุบถั่วนี่ก็ต้องตำพริกแล้วก็ตำถั่วนะคะ อันนี้เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเราก็บุบถั่วก่อน มันจะง่าย นะคะมันจะง่ายเวลาเราตำ ตำถั่วใส่มะกอก เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วตำถั่วเท่านี้ก็กินได้แล้ว กินกับไก่ย่างกินกับอะไรก็ได้ค่ะ มื้อไหนที่เราเบื่อส้มตำเราก็เอาถั่วมาตำ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ตำได้หลายอย่าง วันนี้แม่เนียมจะตำถั่วกินกับไก่อบค่ะ เป็นไงคะ เสร็จแล้ว ตำถั่วใส่มะกอก ใส่ปลาร้า ลองตำทานดูนะคะ ง่ายๆ ประหยัดเวลาเราก็บุบถั่วก่อน เวลาตำแล้วก็คลุกเครื่องเลยก็กินได้ จะได้เร็วขึ้นนะคะ ลองตำดูนะ ใครชอบเผ็ดก็ตามสบายตามใจรสชาติให้ถูกใจตัวเองนะคะ ตำปลาร้าค่ะวันนี้ โอเคนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่เนียมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ